ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาลุ้น รายการลุ้นเนื้อของจิ๊กโก๋ปากน้ำโพของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับกล่องแรกผมลุ้นไปเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทไม่ได้ลงยาเลยนะ คราวนี้จะมาลุ้นในกล่องที่สองกัน ดูที่ว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับ จะได้ลงยาไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับในกล่องที่สองโอเคเนาะ นี่นะครับอ่ะมาเริ่มกันนะครับ สำหรับตรวจสภาพกล่องนะครับ กล่องก็ที่ได้รับมาก็คือเป็นกล่องใหม่เลยนะครับ ซีลยังอยู่นะครับ หน้าหลังนะครับ ไม่มีการแกะไม่ได้ผ่านการแกะเลย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวขอ อนุญาตเอาคัตเตอร์มาแป๊บ นะครับ มาร่วมลุ้นกันนะครับ ขอให้ได้เหรียญลงยานะครับ หรือเนื้อดีๆนะครับ เรามาดูกันเลย จิ๊กโก๋ปากน้ำโพลุ้นเนื้อกล่องที่สองสำหรับผมนะครับ เช่ามาทั้งหมดสามกล่องนะ กล่องแรกเปิดไปแล้ว นี่คือกล่องสอง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ขอให้ได้เนื้อดีๆนะครับ ลงยาใส่นะครับ เอาละอึ๊บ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 เปิดครับ หนึ่ง สอง สาม ชวบ อือหือ ทองแดงครับ เหรียญแรกทองฝาบาท เหรียญนี้ทองแดงนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ จะเป็นแบบ เหรียญแรกหรือเปล่า ไม่ได้ลงยาเลยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ขอให้ลงยานะครับ ขอให้ลงยา อึ๊บ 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 ช่วย โอ้โห ไม่ได้ลงครับ โอ้ยแต่ สวยครับ อืม เป็น เป็นเนื้อทองแดง ทองแดง หน้า หน้ากากเงินนะครับ น่า น่าจะเป็นหน้ากากเงินนะครับ ผมดูจากใบรายการแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเป็นลักษณะนี้คือทองแดงหน้ากากเงินนะครับ เอาละ เหรียญแรกก็จะเป็น ทองฝาบาท เหรียญที่สองก็จะเป็นทองแดงหน้ากากเงิน โอเคครับ ขอบ